สวัสดีครับผมทุกคนก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวซี ไม่ใช่น้ำไม่ใช่อาบน้ำนะเหงื่อทั้งนั้น ตอนนี้นะครับช่องของ ซี บ่าวซีนะครับ ได้มาถึง998คน เหลืออีก2คนเท่านั้น จะ 1,000 ซับ รีบๆกดมานะครับผม ถ้าถามผมว่าผมตัดผมทรงอะไรก็ เป็นทรงปัดเป๋ครับปัดเป๋ทูบ็อก ทูบ็อกปัดเป๋ ผมไปออกตั้งแต่4 โมงตอนนี้ ดูใกล้ๆโมงละดู หันทางนี้ก็ได้ นี่ 17:04 4 โมงเอ้ย5 โมง 5เอ้ย5 โมง 4 นาทีครับ ผมไปออกตั้งแต่บ่าย 4กินน้ำก่อน เนี่ยนะครับทุกคนช่องบ่าวซีนะครับได้มาถึง900ละเหลือไม่กี่ซับ ช่วยๆกันกดหน่อยเถอะ ช่วยๆกดน้อยเนี่ยกดน้อยดูเนี่ย998เห็นไหมดูใกล้ๆเห็นไหม ประมาณนี้ คันหัว ดูเดี๋ยวจะเอารองเท้าอันนี้ให้ดูนี่ อันนี้เป็นรองเท้านักเรียนนะ ทุกคนว่าไง อย่างเกือ อุ้ย โคตรเกือบอกเลย1,000 ซับฉลองอะไรนะ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนครับผมว่าจะฉลองอะไรเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ จะมาอัปเดตให้ ลืมบอกทุกคนนะครับผมออกกำลังกายวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับผมอุ๊ยอะไรเกาะจมูกวะดูดิ อะไรมันเกาะจมูก อะไรมันเกาะจมูกวะทุกคน อุ๊ย ชิบหายละกล้อง อุ๊ย เอาแสง เอาเฮ้ย ให้มัน ถ้าถามผมว่าวิธีการลดน้ำหนักทำยังไงนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณมีความอดทนคุณก็สามารถลดได้ครับ 1 งดข้าว หรือไม่ต้องงดข้าวนะครับ ให้คุณคุมอาหารให้เป็น แล้วก็ อะไรครับ
เอาถังนี่มาอีกแล้วถังตั้งเสื้อผ้าแม่
หนูอัดคลิปอยู
เดี๋ยว่เอาไปเก็บที่เก่านะถ้าไม่เก็บที่เก่ามึง แม่จะกระชากมึงให้
ก็ผมจะมี วิธีบอกเคล็ดลับในการ
เอามาแล้วเอาไปเก็บที่เก่านะ
ลดน้ำหนักนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เอาวันนี้พ่อ
ผมก็นี่ช่อง
เอามาเอาได้แต่ต้องเอาไปเก็บที่เก่า
C Channel นะครับ
ไม่มีอะไรให้กินเลย
นี่ดู
ต้มมาม่าหรือทำอะไรเอา
นี่นะครับ ประมาณนี้ มันเป็น day ที่3อันนี้ day 3นี่ day 3 day 3อยู่นี่
แม่ได้ยินเสียงเอ๊ะเอ๊ะ พ่อดีใจกับเขาอยู่มั้ง
ไม่รู้ day 3
ดีใจเขาถูกหวยกันอยู่มั้ง
ไม่รู้ครับแม่ พ่อมายังหนูก็ยังไม่รู้ พ่อมายังก็ยังไม่รู้
แม่ได้ยินเสียงไอ้เอ๊ เสียงหัวเราะเฮฮาเจี๊ยวจ้าวอยู่บ้านย่า
โอ้ my goodness
ดีใจกัน
ตอนนี้นะครับผมจะบอกนะครับ
ย่าหมาเขาต้มมาให้เรา
ครับ ตอนนี้ผมจะบอกนะครับว่าเกมที่ผมเล่นมันจะเป็นเกมแนว
แม่ไป
GTA นะครับผม อะไรนะแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อบ้านอีสานให้ใส่ปิโตไป
ซื้ออะไรครับ
ต้มมัด
เอา แม่อยากให้ย่ามาให้เหรอ
ก็เขามาแล้วเห็นเขามาให้เรา
โอเคครับก็ เดี๋ยวเจอกัน วันนี้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย